พรรคสัมมาธิปไตย เรามารวมใจ สร้างการเมืองไทยให้เจริญรุ่งเรือง ให้คุณธรรมลือเรื่องเรายิ่งไกล เราจิตอาสารับใช้ปวงชน อุทิศตน
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านมาชมต้นฟักที่บ้านนะคะ สนามหญ้ามีไม่ค่อยอยากจะไปค่ะ เขาจะขอเข้าบ้านค่ะ เลยปล่อยให้เขาเข้ามา ที่จริงตั้งใจว่าอยากจะทำค้างให้เขาได้ห้อย แต่ไม่ทันแล้วค่ะ เขาขอเข้าบ้าน ก็ปล่อยให้เข้ามา นี่ก็คือนโยบายของพรรคสัมมาธิปไตยส่วนหนึ่งนะคะ ให้เรารู้จักพึ่งพาตนเอง ปลูกอยู่ปลูกกิน ประหยัดเรียบง่าย สวยงามค่ะ ต้นนี้เขาเลื้อยเข้าบ้านมาค่ะ ก็ปล่อยให้เขาเลื้อย ดอกก็กำลังออกเต็มเลยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ผลิตผลของเรา สุดยอดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันตั้งแต่รู้จักพรรคสัมมาธิปไตยนะคะ ดิฉันก็รู้จักปรับสมดุลค่ะ ก็เอาเวลาว่างนะคะ มาปลูกอยู่ปลูกกินอยู่อย่างพอเพียงนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักของดิฉันนะคะ ต้น ไชเท้าผักกาดขาวนะคะ ก็เป็นต้นแล้วนะคะ ดูนี่ค่ะ อาทิตย์หนึ่งค่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ไปแบ่งปันให้พี่น้องด้วยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ป้าเพียรพ้นทุกข์จะมาพาชมสวนผักนะคะ นี่ วันนี้จากที่ได้เป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตย นี่ นโยบายของพรรคจะคือส่งเสริมอาหารไร้สารพิษชีวิตสุขภาพดี นี่นะคะ วันนี้ป้าพามาชมมะเขือยาวค่ะ แล้วต่อมา มันก็จะมีค่ะเนี่ย ขึ้นเองเราก็ปักหลักให้เขานิดหน่อย ไปข้างบนโน้นก็จะเป็นฟักแม้วหรือมะระหวานนะคะ นี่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 เถาเขาอย่างยาวนู่นนู่นนู่นลูกนู่น เห็นไหมกำลังติดดอกอย่างเยอะเลย นั่นแหละนั่นน่ะน่ะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ บีเตอร์นัท ที่เขาจะมีลูกแดงๆอะจ้ะกินยอดได้กินลูกดีนี่ นี่อาหารของป้านะ อาหารไร้สารพิษชีวิตสุขภาพดี พึ่งตนได้ เศรษฐกิจมั่นคง นี่นะคะ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ อย่างเยี่ยมเลยจ้ะ กำลังออกดอกเลยนะคะ เนี่ยยอด อันนี้คือ พีเตอร์นัทพีหรือบีเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ากินได้ นี่ ยอดกินได้ป้าเคยเอาไปกินแล้วเหมือนถั่วเลยเนี่ยค่ะและนี่ดอกเขากำลังจะมีดอกแล้วเดี๋ยวจะมีลูกลูกเขาจะรสหวานหวานมันๆเหมือนถั่วชนิดหนึ่งนี่นะคะเนี่ยได้มาจากเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยนะคะได้มาจากที่องค์ความรู้ที่ได้มาถ้าไม่ได้ตัวนี้นะป้าก็ยังเจ็บป่วยเหมือนเดิมนะเพราะว่าไม่รู้จักปลูกอยู่ปลูกกิน ไปซื้อแต่อาหารที่มันมีเคมีมากตอนนี้ป้ามาสร้างอาหารไร้สารพิษชีวิตสุขภาพป้านี่เยี่ยมยอดเลยแข็งแรงออกสวนได้ทุกวันเลยจ้ะนี่ มีมะละกอนะคะ มะละกอที่เราทำสาวนะคะนี่ทำสาวมะละกอ ให้ต้นเขาต่ำ ให้ลูกเขาดกได้นี่นะคะนี่พามาชมนะคะเราตัดแต่ง แล้วเขาก็จะ แตกแขนงมาใหม่ออกลูก ต่ำๆให้เราสามารถกินเก็บกินได้สบายเลยจ้า
การที่เราได้เข้ามารู้จักกับพรรคสัมมาธิปไตยทำให้เราได้เห็น การใช้ชีวิตทุกวันนี้เรียบง่ายมากเลย ซึ่งต่างกับ ตอนสมัยก่อนนู้น ซึ่งมันไม่รู้จักโทษประโยชน์ เอาแต่แค่อิ่มอย่างเดียว แต่พอเข้ามาได้เรียนรู้กับพรรคสัมมาธิปไตยทำให้รู้ว่ากินอยู่อย่างไรทำให้ร่างกายเราแข็งแรง เซลล์เราแข็งแรงเป็นประโยชน์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการปลูกอยู่ปลูกกิน ผักพื้นบ้านขึ้นง่ายเรียบง่าย แล้วไร้สารพิษ ดีมากดีกับร่างกายเรากินแล้วมันก็สุขภาพแข็งแรง เซลล์เราก็แข็งแรง การกินอยู่อย่างง่ายๆ คือเราก็จะเน้นกินพวกผักที่ ปลูกง่าย วันนี้เราก็จะมากินกล้วยก่อนเลยค่ะ กล้วยมีประโยชน์มาก ทำให้ท้องไม่ผูกและกินง่าย สมัยก่อนชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านก็จะให้กินกล้วย เพราะกล้วยมีประโยชน์มีวิตามินหลากหลาย เราก็เอาศาสตร์นี้ มาใช้กับชีวิตประจำวันเราคือ เราก็มากินกล้วยกินพืชผักที่ ปลูกง่ายขึ้นง่ายอยู่ง่าย และสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ก็ขอเชิญชวน เรามาปลูกอยู่ปลูกกิน พืชขึ้นง่าย เลี้ยงง่าย โตไว มันจะทำให้เรานี่ก็จะไม่ยุ่งยากในการอยู่การกิน ถ้าเราไปสรรหาพืชที่ปลูกยากขึ้นยาก มันก็จะเสียเวลาเสียเงินเสียทองไปค้นหาวิธีที่จะให้มันโตอะไรนี้ เรามาเรียนรู้กับพรรคสัมมาธิปไตย เราจะได้สิ่งที่ดีๆ
ชีวิตที่เปลี่ยนไปจากการได้เป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยคือเราได้พบหมู่มิตรดีที่เป็นคนดีแล้วก็มีใจเสียสละช่วยเหลือสังคมนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้จากการพบหมู่มิตรดีก็คือการที่เราได้เรียนรู้กสิกรรมไร้สารพิษนะคะ การทำกสิกรรมไร้สารพิษเป็นรากฐานของการที่มีทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคงนะคะ เพราะเรามีอาหารที่ดีทำให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจในครัวเรือนของเราในครอบครัวของเราเนี่ยมั่นคงนะคะ แล้วก็พึ่งตนเองได้ การที่เราพึ่งตนเองได้เราก็จะสามารถช่วยเหลือเจือจานสังคมได้ในเวลาต่อไปนะคะ นี่คือประโยชน์แล้วก็สิ่งที่ตัวเองได้จากการเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยค่ะ
ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองไทย พรรคสัมมาธิปไตย ไม่ทำการเมืองเพื่อตัวเราและครอบครัว พรรคสัมมาธิปไตย ไม่ทำการเมืองเป็นอาชีพหากิน พรรคสัมมาธิปไตย